กลับเข้าสู่ช่วงจำอวดหน้าม่าน ช่วงนี้สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
มาถึงช่วงจำอวดหน้าม่านนะครับ สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตครับ วันนี้นายโยงนภพลนงครับมาแปลก คือจะเอาข่าวแต่ละข่าวข่าวที่มีกระแสหรือข่าวที่ไม่มีกระแสก็ช่าง เอามาฉ่อย เอามาร้อฉ่อยข่าวอ้าวพร้อมแล้วไปพบกันเลยครับจำอวดหน้าม่าน
สวัสดีคร
สวัสดีครัับท่านผู้ชมครับนี่คือเอ่อรายการข่าว
บ ครับซึ่งเรา
คุณพระช่วย
ได้แบบว่าอาชีพใหม่
ฮะ
เวิร์กพอยต์ก็ให้มา
ครับ
ครับ
ธรรมดาถ้าผมไม่ได้มามีอาชีพใหม่ด้วยการอ่านข่าวผมก็ต้องไปเดินแบบอย่างเก่าแล้วครับ
เรามีข่าวข่าวอะไรเนี่ยนะเมืองไทยนี่ข่าวเยอะ
ครับข่าว
โอ้ยเยอะ
ไม่ว่าจะเป็นข่าวลือข่าวจริง
เยอะข่าวเยอะ เดี๋ยวนี้มีแขกข่าวแปลกๆมาเยอะนะ
โอ้ยเยอะเยอะเยอะ
ข่าวแปลกอะไรเยอะ
ใช่ใช่เออ เออเงยมาเถอะครับว่าน้องพี่ วันนี้มีข่าวใหญ่ นี่ไง
มีข่าวอะไร ที่จะเล่าไหนเล่ามาสักข่าวจะได้ไหม
อ๋อ นี่
ไอ้ที่ว่าข่าวใหญ่คงไม่ใช่ข่าวเล็ก
อ่า
ไม่ใช่ข่าวเด็กแต่เป็นข่าวผู้ใหญ่ใช่ไหม
ข่าวเรื่องตุ๊กแกไหว้พระ
เอ้ย
เคยได้ยินไหมล่ะเคยได้ยินไหม
มันห้อยหัวพนมมือฟังพระสวดมนต์
โอ้ยผู้คนแปลกใจใหญ่
เกิดขึ้นที่ไหนเล่าช่วยบอกสักหน่อย
เออ
เออสัก่
ค อยๆบอกมาก็ได้เออ
เขาบอกว่าเกิดที่จังหวัดพะเยา
เออ
ได้ยินเขาเล่าให้ฟังไว้
อ๋อ
ที่ตำบลสว่างอารมณ์ใช่ไหมเอ
เออ เออ
อ อำเภอดอกคำตาย
นี่แหละเขานิมนต์พระมาสวดที่บ้านเออวันนั้นก็เลยแปลกใจ
เออ เออ
อ้าว
โอ้
เห็นตุ๊กแกพนมมือเออเออเออทำเหมือนว่าไหว้เออ
ตุ๊กแกมันยังไหว้พระ
เออ
แปลกจริงนะใครเคยเห็นไหม
เออไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นแต่พอได้เห็นแล้วก็แปลกใจ
ข่าว
ตุ๊กแกมีสัมมาคารวะ
เออ
และพวกแกละเคยไหว้พระไหม
เฮ้ย
แล้วก็แล้วพวกแกล่ะ เวลาเจอพระเคยไหว้ไหม
เฮ้ย
เอา ว่ากัน
ทำไมจะไม่ไหว้ล่ะ ไม่ใช่พระฉันยังไหว้ เออ
เออ
เจอต้นมะขามเทศอยู่ข้างทาง ฉันยังนั่งยกมือไหว้
เอาจะไปไหว้ทำไมต้นมะขามเทศ
เอ้าขนาดพระเทศแกยังไหว้
เออ
เออที่มะขามเทศเชียวนะ
เออ
เฮ้ย แกจะไม่ไหว้ไง
โอ้ พูดถึงตุ๊กแกไหว้พระทุกวันเอ๊ะแต่ตุ๊กฉันไม่เห็นมันไหว้
อ๋อไอ้ตุ๊กฉันที่พูดถึงหมายถึงตุ๊กใช่ไหม ใช่ไหม
มารยาทคนไทยเจออะไรไหว้หมดขนาดขับรถยังยกมือไหว้
ขับรถไปเจอศาลพระภูมิข้างทาง ก็ยังวางปล่อยมือไว้เออบางทีขับรถกลางคืนเนี่ยไม่ได้มองผ่านร้านยาดองยกมือไหว้
มันประดับไฟอย่างกระสารพระพรหมถ้าเป็นตัวผมผมเห็นผมก็ไหว้ ก็ประดับไฟอย่างนั้นน่ะ
แวบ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 นะ
ร้านยาดองอ่ะ
โอ้ยแต่ถึงยังไงฉันไม่ไหว้แน่ๆ
แต่ถ้าฉันเป็นแกแกก็ต้องไหว้
โอ้
เออไม่ไหว้
ย โอ้ย
ไม่ไหว้
เอ้ย
จะมัวแต่เถียงกันเอาไอ้ตุ๊กแกตัวนั้นมันไปไหน
อ๋อตุ๊กแกตัวนั้นมันให้คนซื้อหวย
นะ
เขาว่ารวยกันไปหลายราย
บ้านเลขที่เจ็ดเก้าหวยออกเจ็ดเก้าเห็นไหมเรา
เออ
แม่นไหม
เออคนที่ให้หวยที่แน่ๆจำแบบตุ๊กแกเข้าไว้
เออ
ถ้าจะให้หวยให้ถูกทุกตัวแกก็ต้องห้อยหัวมาให้เอเอชาเอชา
เอชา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 น้อยแม่เออ
ชา ชาชาชา ไม่ตุ๊กแกห้อยหัวให้ไง
เออ
บางบางคนคิดไปว่าอ๋อตุ๊กแกมันอาจจะวิ่งวิ่งมาแล้ว มือมันหลุดไง พอมือหลุดปุ๊บขามันติดใช่ไหม
อยู่สองขา
เออติดอยู่ของขามันก็ห้อยหัวแล้วมันก็ตกใจอุ้ยตายแล้วเป็นอะไรไหมเนี่ย
อ๋อ
เออแล้วกว่าจะขึ้นได้พระไปแล้วยังขึ้นไม่ได้เลย
ไม่ใช่โยงแต่ว่าเวลาพระสวดทีไรมันไหว้ทุกทีนะไม่ใช่
อ๋อถ้าอย่างนั้นเป็นนิสัยตุ๊กแกแล้วถ้างั้นนะ
เออ
ไม่ใช่อย่างที่เขาลือละเอ๊ะข่าวเขาว่าคนจะมาปิดรายการตอนนี้ก็ไม่มานะข่าวลือเปล่าไม่รู้
มาป่ะ มีป่ะมาปิดรายการอะไร
เออ
นี่เพิ่งเปิดจะปิดแล้วเหรอ
ไม่ได้เป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่มามามาปิดเบรกปิดเบรก
ไม่ได้เป็นข่าว ผมไม่ได้เป็นข่าวเป็นหน้าที่
เอาเป็นนาที
ก็เห็นคุยกันเรื่องตุ๊กแกไง
เออ
เป็นหน้าที่จริงเหรอ
ตอนเล็กๆพวกเราร้องไห้เนี่ย
อ่า
แม่หรือว่าป้าเนี่ยเคยบอกเฮ้ยอย่าร้องอย่าร้องเดี๋ยวตุ๊กแกกินตับ
เออ เดี๋ยวตุ๊กแกกินตับ
อ่า
แล้วตุ๊กแกมันกินตับไหม
ไม่กินลักเท่งกินตับอ่ะ
เออตับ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 เดี๋ยวให้ไปนั่งนู่นดีกว่า
นี่ก็ขยันย้าย
โอ้ยเราก็อุตส่าห์มาอ่านนะพวง
ทำไม
บอกตุ๊กแกห้อยหัวห้อยหัวที่ไหนแล้วมันยืนนี่
เออเอาเออคนห้อยหัว
นี่ เออยืนตุ๊กแกยืน
ไอ้ตุ๊กแกยืน
แก้ข่าวเลยแก้ข่าวในรายการเลยว่าเออที่
คนเนี่ยให้ให้หวยคนใบ้หวย
คนใบ้หวยห้อยหัวดูตุ๊กแก
อย่างอย่างนี้ต้องแก้ไขนะครับ
แก้ไขข่าว
เอางี้
แก้ไขแก
เอาไว้วันเสาร์หน้านะครับผมจะ
ครับ
เออ
มาดูที่ว่าจะเอาข่าวอะไรจะมาชมฉ่อยกัน
นั่น
วันนี้สวัสดีครับคุณพระช่วยคร
สวัสัดีครับ
บ